ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวและอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ และวันนี้นะคะรถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะคะ จะเป็นเจ้า Nissan March สีบรอนซ์เงินที่อยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลย บอกไว้ก่อนนะคะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ รอการปรับสภาพและก็ยังไม่ได้มีราคาตั้งขายด้วยนะคะ ตุ๊กรีบมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอย่างเร็วๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะไมล์วิ่งใช้งานมาแล้วเพียง 1,700 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ 1,700 กว่ากิโลนะคะนำมาขายเป็นรถมือสองกันแล้ว เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้สีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนิสสันเขาเลย โคมไฟอยู่ในสภาพสวยงามนะคะ สวยๆ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะคะ สวยๆทั้งสองด้านเลย โคมไฟยังใสๆอยู่เลยสำหรับกระจังด้านหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง สภาพเขายังสวยๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ติดไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านหน้าสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย มาพร้อมกับทะเบียน 1ขไข่ททง2908 กรุงเทพมหานครนะคะ เรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันบ้างสำหรับในส่วนของด้านข้าง ลูกค้าจะได้ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้วขนาด 15 นิ้วค่ะ แม็กสวยๆกันเลย จะเป็นแม็กสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ เป็นแม็กสองสี มาดูส่วนของ ซุ้มล้อกันบ้างสำหรับซุ้มล้อยังอยู่ในสภาพสวยงามนะคะ ซุ้มล้อไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น ยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะล้อก็ยังสวยๆอยู่เลยสำหรับคันนี้จะได้เครื่องยนต์ 1.2E นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ ตอบโจทย์ค่าน้ำมันแพงในช่วงนี้ เรามาดูส่วนของ กระจกมองข้างกันบ้าง ลูกค้าจะได้สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลย ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย ติดฟิล์มสีดำมาพร้อมนะคะ ลูกค้าจะได้กระจกเดิมแท้จากโรงงานนิสสัน สติกเกอร์นิสสันยังอยู่ครบนะคะ ทั้ง4ด้านเลย ในส่วนของที่จับประตูนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถทั้ง4ด้านเลย เรามาดูในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับในห้องโดยสารนะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำคอนโซลด้านหน้าก็จะได้เป็นสีดำเช่นกันค่ะ ลูกค้าจะได้เบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าที่ดีไซน์สวยงามเป็นสไตล์ของ Nissan March เขาเลย สภาพเบาะสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยยับรอยย่นใดๆเลย เบาะสวยงามเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan March 1.2e คันนี้ ในส่วนของพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ สภาพของพวงมาลัยไม่มีสึกไม่มีหลอ โลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลย ติดตั้ง ตัว เครื่องเล่นวิทยุ AM FM นะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่น CD มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB มาพร้อมนะคะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกหมุนปรับระดับ4ระดับแบบนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ ตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้2ช่องมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ สภาพของเกียร์สวยงามนะคะ ยังตรงๆกันอยู่ ตรงกลางเป็นแบบเบรกมือจับแบบมาตรฐานนะคะ ใช้งานได้ปกติ วันนี้ตุ๊กเตรียมกุญแจนะคะ เพื่อมาสตาร์ทรถให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์กันด้วย เครื่องยนต์เงียบมากเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูไมล์กันก่อน ไมล์นี่เป็นไมล์เดิมแท้เลยนะคะ อยู่ที่ 10,729 กิโลเท่านั้นเอง เครื่องยนต์เงียบๆ มาตรวจสอบความพร้อมของ วิทยุนะคะ แล้วก็แอร์กันบ้าง แอร์เย็นฉ่ำนะคะ สภาพทุกอย่างใช้งานได้ปกติ
ของ ใช้วัคซีนพาสปอร์ตในการที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยแทนครับคุณ
ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกติค่ะ สภาพเดิมๆนะคะคันนี้ บอกไว้เลยค่ะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะ ราคาตั้งขายยังไม่มี สำหรับราคานะคะ ตุ๊กจะแจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบภายหลังค่ะ เรามาดูความเรียบร้อยของตัวน็อตซอกประตูกันบ้าง น็อตสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆ ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะได้ระบบเซ็นทรัลล็อกควบคุมโดยฝั่งคนขับ และตัวเปิดปิดกระจกทั้ง4ด้านควบคุมฝั่งคนขับเช่นกันค่ะ มาพร้อมลำโพงตัวโตๆ1คู่นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อม สภาพก็สวยๆเลย ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ในรูปทรงเดิมนะคะ สติกเกอร์ไม่มีร่องรอยการ ถลอกนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยข่วนใดๆ ตัวแต้มสียังอยู่เหมือนเดิม ตัวปั๊มทุกอย่างยังเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลย เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง สำหรับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะผ้าสีดำนะคะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้า สวยๆกันเลยไปเลย สภาพของเบาะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆเลย มาพร้อมกับ ที่พยางนะคะ เป็นแบบกระดุมนะคะ พื้นพรมอยู่ในสภาพสวยงามค่ะ สำหรับเจ้า Nissan March 1.2 คันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจ สามารถฝากเบอร์โทรนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ตุ๊กจะยินดีและก็จะติดต่อกลับไปค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ค่างวดค่าจัด โทรมาสอบถามกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ add ID Line ตุ๊ก k.took23 นะคะ ซุ้มล้อด้านหลังสวยงามนะคะ เป็นล้อแม็กเช่นกัน สวยๆเลย เรามาดูโครงสร้างหน้าท้ายกันบ้าง สำหรับในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนิสสันเขาเลยนะคะ สภาพโคมไฟก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ กันชนด้านหลังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ติดกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆเลย กระจกด้านหลังติดตั้งตัวไล่ฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ล้อหลังลูกค้าก็จะได้ล้อแม็กเช่นเดียวกันค่ะ ซุ้มล้อด้านหลังสะอาดสะอ้านสวยงามไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นมาดูตัวน็อตซอก ประตู ด้านหลังกันบ้าง ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ตัวปั๊มทุกอย่างเห็นชัดเจนค่ะ บอกไว้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถปี 19 จุดปี 20 นะคะ ยังเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ วิ่งใช้งานมาแล้วเพียง 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ ห้องเครื่องยนต์ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ และห้องโดยสารเนี่ยบอกไว้เลยว่าคันนี้ ห้องโดยสารกิ๊บๆเลย สภาพใหม่ๆเลยนะคะ ขนาดรถเรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ยังสวยขนาดนี้ ถ้าได้ทำการอาบน้ำปะแป้งปรับสภาพนะคะ จะสวยขนาดไหนคุณลูกค้า ดูได้เลยนะคะ ตัวโช้คด้านหน้า ทั้งสองข้าง ยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ แม็กสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดให้ดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้าง ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซีนะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็แห้งๆ สวยๆกันเลย รอยเพจยังอยู่เห็นชัดเจนนะคะ บอกวันเดือนปีที่ผลิตนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงแน่นอน รับรองได้ว่าลูกค้าซื้อไปจัดโอนได้แน่นอน 100% นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆ สวยๆกันเลย รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เห็นชัดเจนค่ะ สวยๆกันเลยนะคะ ตุ๊กจะพยายามซูมให้คุณลูกค้าได้เห็นนะคะ รอบๆ มาตรวจดูตัวน็อตซอกกระโปรงหน้ากันบ้าง น็อตยังเดิมๆนะคะ ทุกอย่างเดิมๆไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลยน็อตยังอยู่ในสีเดิมนะคะ รอยเพจรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังคงตัวสวยงามรอยเหรียญบาทก็ยังอยู่ครบนะคะยังกลมๆทรงๆตัวอยู่เลย น็อตอีกฝั่งหนึ่ง สวยๆค่ะ ทุกอย่างสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้ คานด้านหน้า ก็ยังตรงๆอยู่ไม่มีคดไม่มีงอใดๆเลย รูปทรงเขายังเหมือนเดิมนะคะทุกอย่างเดิมๆลูกค้าซื้อไปรับรองได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเจ้า Nissan March คันนี้ ปี 19 นะคะจดทะเบียนปี 20 รอยแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่เห็นชัดเจนโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆทั้งคันเลยทวนอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอีโคคาร์เครื่อง 1.2 ที่น่าสนใจนะคะแนะนำเจ้า Nissan March คันนี้ด้วยเลยนะคะทะเบียน 1 ขอไข่ทอทง 2908 กรุงเทพมหานครค่ะเป็นรถที่จดทะเบียนปี 1 ขอโทษค่ะเป็นรถปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะวิ่งใช้งานมาแล้วเพียง 10,700 กว่ากิโลเท่านั้นเองส่วนเรื่องของราคานะคะตุ๊กจะมาลงคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าจะพิมพ์เพิ่มเติมแก้ไขให้นะคะลูกค้าที่สนใจนะคะโทรมาติดต่อสอบถามกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ @ID Line ตุ๊กก็ k.took23 สะดวกเข้ามาดูรถนะคะก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีค่ะ หรือจะฝากข้อความหรือฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะตุ๊กยินดีจะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กแล้วก็ไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปของตุ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ